กัน ช้ำใจไหมพี่ สุขสีชีวิตทุกวัน ความปรองดองสองเราซื่อตรงต่อกัน นิรันดร์มั่นคงไม่คลาย สมสุขจนชีพวาย
悲しさ紛らすこの酒を誰が名付けた夢追い酒と。あなたなぜなぜ私を捨てた。みなげて尽くしたその果てに夜の酒場で一人泣く。死ぬまで一緒と信じてた。私バカです、バカでした。あなたなぜなぜ私を捨てた。指を絡め眠った幸せを思い出させる流し歌。
お前と呼ばれた気がしたの。雨ににじんだ酒場の小窓。あなたなぜなぜ私を捨てた。じんと酒心に燃えさせて、夢を追いましょう、もう一度。
ดิน ของเรา ย่อมเป็นของเรา ชาติไทย ไกลไกล ต้องเป็น
เนื่องในวโรกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา7รอบ ขอเชิญชาวไทยทุกท่าน ร่วมบูชาแท่งประติมากรรมคริสตัลใสจารึกพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเต็มพระองค์ ขณะทรงงาน ท่านผู้สนใจสามารถโทรสั่งจองได้ที่ 0814133123 และ 0853343204 รายได้จากการจัดรายการมอบสมทบมูลนิธิชัยพัฒนา เนื่องในวโรกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา7รอบ ขอเชิญชาวไทยทุกท่าน ร่วมบูชาแท่งประติมากรรมคริสตัลใสจารึกพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเต็มพระองค์ ขณะทรงงาน ท่านผู้สนใจสามารถโทรสั่งจองได้ที่ 0814133123 และ 0853343204 รายได้จากการจัดรายการมอบสมทบมูลนิธิชัยพัฒนา
เหรียญพลังสุภมงคล คือเหรียญพลังที่มหาชนให้การยอมรับ พลังธรรมชาติที่สามารถทำให้มนุษย์สัมผัสกับประสบการณ์จริงได้ว่า เป็นสิ่งที่มีคุณค่ายิ่งต่อการดำรงชีวิตประจำวัน ด้วยพลังที่ช่วยให้ร่างกายสดชื่น แข็งแรง และมีพลังทั้งการนั่ง การเดิน การนอน หรือการทำงานโดยทั่วไป รวมทั้งการทำงานที่ต้องอาศัยความคิด และการทำงานที่ต้องอาศัยสมาธิ ตลอดจนการช่วยให้คนเรามีพลังในร่างกาย ที่แข็งแรงพอที่จะต้านทาน พลังขยะหรือที่เรียกว่ามลภาวะจากคลื่นพลังแม่เหล็กไฟฟ้า ซึ่งกำลังเป็นสิ่งที่กังขาของเหล่าบรรดา นักวิทยาศาสตร์และวงการแพทย์ว่าจะหลีกเลี่ยงหรือป้องกันภัยเหล่านี้อย่างไรดี เพราะระบบไอทีกำลังก้าวล้ำหน้า แต่ชีวิตของประชากรโลกกำลังตกอยู่ในความเสี่ยง ซึ่งกำลังเป็นอันตรายที่หลายฝ่ายกำลังวิตกอยู่ในขณะนี้ จากประสบการณ์ของผู้ใช้จากทั่วโลก และผู้คนจำนวนมากในสังคมไทย ยังส่งผลให้เหรียญพลังสุภมงคล ซึ่งเป็นต้นแบบของเหรียญพลังจากธรรมชาติ ที่ถูกนำมาบรรจุไว้ในวัสดุพิเศษด้วยเทคโนโลยีชั้นสูง ในรูปแบบของเหรียญหรือกระติกโลหะบรรจุน้ำดื่มที่มีพลัง ได้รับการยอมรับอย่างล้นหลาม และท่ามกลางการยอมรับจากมหาชน จึงส่งผลให้มีการผลิตของลอกเลียนแบบเพียงรูปลักษณ์ภายนอกอย่างมากมาย ซึ่งถือว่าเป็นการทำลายโอกาสที่ดีของผู้บริโภคที่ไม่รู้เท่าทัน ณ วันนี้เหรียญพลังสุภมงคลต้นฉบับของแท้ที่ไม่มีผู้ใด หรือเทคโนโลยีใด ๆ ที่จะสามารถลอกเลียนแบบพลังดังกล่าวได้กำลังเหลือเพียงล็อตสุดท้ายเท่านั้น เพียงหนึ่งเดียว ซึ่งยากที่จะหาซื้อได้อีกในภายภาคหน้า โปรดกรุณารีบติดต่อเป็นเจ้าของเหรียญพลังสุภมงคล ต้นฉบับเหรียญพลังธรรมชาติของแท้พลังแห่งชีวิต ซึ่งเป็นต้นฉบับจริง ติดต่อด่วน 089 735 5856 089 735 5856 081 808 6530 081 808 6530
ดิน ของเรา ย่อมเป็นของเรา
ครับท่านผู้ชมครับนี่ก็คือรายการคนรักแผ่นดินนะครับ รวมทั้งท่านผู้ฟังที่ติดตามรับฟังอยู่ทาง FM 107.25 เมกะเฮิรตซ์นะครับก็ขอแสดงความยินดีกับคนที่ได้รับอั่งเปา แล้วก็คนที่ได้ รับของขวัญพิเศษนะครับในเทศกาลตรุษจีน ก็ขอให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับมีความสุขในวันตรุษจีนด้วยเช่นเดียวกัน จริงๆผมก็อยากที่จะ ให้แนะนำนะครับเสนอแนะให้ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังว่า ภาษาที่สำคัญอีกภาษาหนึ่ง ซึ่งถือว่าเป็นภาษาสากลเนี่ย ภาษาจีนถ้ามีโอกาสฝึกฝนไว้ได้ก็ นับว่าเป็นสิ่งที่ดี นะครับซึ่ง จะเห็นว่า เมื่อครั้งที่ผมไปปักกิ่ง ผมได้มีโอกาสไปเยี่ยมในมหาวิทยาลัยปักกิ่ง ซึ่งในมหาวิทยาลัยปักกิ่งนั้น ก็จะมี ภาควิชาเกี่ยวกับภาษาจีน ผมก็เจอ นักศึกษาจากต่างประเทศนะครับฝรั่งผิวขาวตาน้ำข้าวนี่แหละ ตาสีฟ้านี่แหละครับ มาเรียนภาษาจีนกลาง แล้วก็ในประเทศไทยของเราเนี่ย ลูกหลานคนจีนที่พ่อแม่เป็นนักธุรกิจเนี่ย พอเด็กเรียนจบปริญญาตรีแล้วเนี่ยเขาก็จะส่งลูกไปเรียนที่เมืองจีนอีก2 ปี นะครับเพื่อว่าจะทำกิจการค้าได้ โดยเฉพาะนักกฎหมาย บางคนผมก็มีเพื่อนๆที่เป็นนักกฎหมาย เยอะมากต้องบอกเยอะมากนะครับ นักกฎหมายที่จะประกอบสัมมาชีพทางด้านกฎหมายได้และไปได้สวย เรียกกันง่ายว่าแค่ทำนิติกรรมหรือว่าทำงานเกี่ยวกับเอกสารบริการ นะครับไม่ว่าคนไต้หวันคน มาเลคนจีนอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับแผ่นดินใหญ่เนี่ย ก็จะเป็นโอกาสที่ดีสำหรับนักกฎหมายเนี่ยสามารถสร้างรายได้ดีพอสมควร นะครับส่วนภาษาอังกฤษนั้นก็ พื้นๆอยู่ละ เดี๋ยวนี้ถ้าใครพูดภาษาอังกฤษได้นี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติธรรมดาแล้ว มันน่าจะเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งภาษาก็คือภาษาจีน นะครับแล้วก็ภาษาอาหรับ ยิ่ง กำลังจะเป็นอาเซียน นะครับ ภาษาเป็นสิ่งที่สำคัญอังกฤษอย่างเดียวไม่พอไทยนี่ไม่ต้องพูดถึงแล้วบางคนไทยยังพูดไม่ชัดเลย ไปโรงเรียน นะครับ ไปโรงเรียน <laughs> นะครับ ไปโรงเรียนนะฮะคนไทยยังพูดภาษาไทยไม่ชัดเมื่อเราพูดภาษาไทยไม่ชัด เราก็พูดภาษาอังกฤษผิดเพี้ยนไปความหมายก็เปลี่ยน นะครับเมื่อเราพูดภาษาไทยไม่ชัดพูดอังกฤษก็ไม่ชัด พูดภาษาจีนก็ผิดเพี้ยนไปอีกเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นถ้าคนจีนเนี่ยถามว่า ไปไหนมา <laughs> คนจีนแต้จิ๋วเขาก็บอกว่า คือตีก่อ ไปไหนมาไปไหนไปไหนคือตีก่อ นะถ้าทางจีนแคะผมเติบโตในครอบครัวในสังคม ที่มีคนจีนจากเมืองจีนเยอะเข้ามาทำงานในเหมืองแร่นะครับเกี่ยวกับเหมืองแร่เนี่ย ก็เรียกว่า เขาก็จะถามว่า ไปไหนมาก็ไม่ใช่คือตีก่อบอก ที่ในหล่อย ที่ในหล่อย แต่ถ้าเกิดว่าเป็นจีนกลางเนี่ยใจหนาหลี่ ไปไหนมานะครับผมก็พอที่จะทำมาหากินได้บ้างบางบทบางตอนบางช่วงของชีวิตนะครับท่านผู้ชมก็ ภาษาในการฝึกฝน ไม่มีใครที่จะห้ามเราไม่ให้ฝึกฝน แต่ถ้าหากว่าเราได้มีโอกาสพูดภาษาต่างประเทศได้บ้าง มันก็จะทำให้เราเนี่ยมีศักยภาพมากขึ้น นะครับแล้วทำให้เรามีโอกาสเลือกมากขึ้นเราจะเห็นว่า เด็กบางคนเนี่ยไม่ได้จบปริญญาตรีเลย เขาจบแค่ม.3 แต่เขาเก่งภาษาจีน โอ้ภาษาจีนนี่เก่งมาก พวกนี้มีรายได้บางคนมากกว่าคนจบปริญญาโทสิ ภาษาต่างประเทศเนี่ยสำคัญ ภาษาไทยอย่างเดียวนะครับบางคนเวลาไปสมัครงานตรงไหนเนี่ยเขาบอกถนัดภาษาอะไรบ้างภาษาไทยเอาก็คุณเป็นคนไทยอ่ะคุณไปสมัครงานแล้วพูดไทยไม่ได้แล้วคุณจะไปพูดภาษาอื่นหรือ นะฮะเพราะฉะนั้น อยากจะให้ท่านผู้ชมส่งเสริมบุตรหลาน นะครับหรือว่าน้องๆเยาวชนวัยรุ่นที่ชมรายการหรือฟังอยู่ในขณะนี้เนี่ย ท่าน ควรที่จะเลือกเรียนภาษาจีน นะครับด้วยนอกเหนือจากภาษาอังกฤษ นะครับภาษาจีนด้วยนอกเหนือจากภาษาอังกฤษตอนนี้คนจีนนักท่องเที่ยวจีนเนี่ยมาเมืองไทยเยอะเลย นะครับก็ การหัดภาษาจีนวันละคำก็ไม่ได้เสียหายอะไร นะครับอย่าง ถ้าเราจะบอกถามเขาว่าทานข้าวแล้วยัง เราก็บอกว่าเราก็จะถามเขาว่าหนีชื่อฟั่น <laughs> นะครับถามว่าคุณทานข้าวแล้วยังหนีชื่อฟั่นแต่คนไทยเราส่วนมากก็พูดเล่นๆก็มักจะไปบอกว่า我爱你我爱你แปลว่าฉันรักเธออะไรประมาณนั้น นะฮะ นะใจหนาหลี่我爱你อย่างสมมุติว่า เรา เมื่อตอนที่ผมไปปักกิ่งหรือผมไปเซินเจิ้นผมไปที่ไหนกันแล้วแต่มันก็เขาก็จะมีการนับภาษา นะครั้งแรกเลยได้ไปเมืองจีนก็ไปปักกิ่ง นะพอบอกคนจีนที่ปักกิ่งว่าเราเนี่ย มา ปักกิ่งเป็นครั้งแรกนะฮะ ก็ คนจีนเนี่ยเขาก็จะเรียกปักกิ่งเนี่ย เบจิงนะ หรือว่าเมืองจีนเนี่ยก็จุงกัวนะมาครั้งแรกก็我第一次来到中国 <laughs> ประมาณนั้นหน้าตาผมไม่น่าจะพูดภาษาจีนได้เลยนะ แต่ว่ามันจำเป็นครับท่านผู้ชม我第一次来到中国บอกว่ามาเมืองจีนเนี่ยเป็นครั้งแรก แต่พอว่ามาเมืองจีนแล้วโหชอบจังเลยสบายก็บอกไหลเต้าจุงกัวเหินเก้าซิ่ง <laughs> สบายดีมาเมืองจีนแม้มันสุขสบายเหลือเกินนะครับ เอาละครับ ในเมื่อเรายังคงพูดกันเรื่องของจีน ประเทศจีนหรือวัฒนธรรมจีนหรือความเป็นคนจีนเนี่ยมีอะไรที่ยิ่งใหญ่ เหลือเกินนะครับเราก็จะนำให้ท่านผู้ชมได้ยินได้ฟังเพลงก็ไพเราะ นะครับมีนักร้องท่านหนึ่งเติ้งลี่กวินเนี่ยก็มาเสียชีวิตที่ประเทศไทย เรามาดูคำคมขงเบ้งแล้วก็สุภาษิตจีนบ้าง ในช่วงที่ผ่านมาท่านผู้ชมก็ได้ชมขงเบ้งเขาด่าลองว่ายังไงนะครับแล้วก็ด่าลองนะฮะเขาเรียกว่าด่า ด่าพวกขุนนางทรยศอ่ะ ด่าขุนนางทรยศนี่เจ็บแสบเลยไม่รู้ไปโดนนักการเมืองไทยก็ตรงไหนแต่พฤติกรรมเหมือนกันเลยขุนนางที่ทรยศเนี่ยเหมือนกันเลยกับขุนนางไทยที่ทรยศนะครับอ้าว คำคมของขงเบ้งแล้วก็สุภาษิตจีนนะผมก็ พูดให้ฟังหน่อยว่า เกียรติยศย่อมเกิดจากการกระทำที่สุจริตเห็นไหมครับ สรุปแล้วว่านักการเมืองเราหลายคนนะครับไม่มีเกียรติ เพราะมันทุจริตนะก็เลยเรียกว่าพวกนี้ไม่มีเกียรติยศที่ไปบอกท่านประธานสภาผู้ทรงเกียรติถ้าท่านประธานไม่สุจริตก็ไม่มีเกียรติยศเหมือนกันงั้น คำคมของเบ้งและสุภาษิตจีนก็บอกเกียรติยศย่อมเกิดจากการกระทำที่สุจริต ข้อต่อไปก็บอกถ้าคุณหัวเสีย <laughs> คุณก็จะเสียหัว อย่าไล่สุนัขให้จนตรอก อย่าต้อนคนให้จนมุม อำนาจที่ปราศจากเหตุผล คืออำนาจของคนพาล อำนาจที่ปราศจากความเมตตา คืออำนาจที่นำมาซึ่งความปราชัย ถ้าคุณคิดจะเป็นใหญ่ คุณก็จะได้เป็นใหญ่ ถ้าคุณคิดอยากเป็นอะไร คุณก็จะได้เป็นสิ่งนั้น เพราะแสวงหามิใช่เพราะรอคอย เพราะเชี่ยวชาญมิใช่เพราะโอกาส เพราะสามารถมิใช่เพราะโชคช่วยดังนี้แล้ว ลิขิตฟ้าหรือจะสู้มานะตน นกทำรังให้ดูไม้ ข้าเลือกนายให้ดูน้ำใจ ผู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือผู้ที่ทำตนให้เล็กที่สุด ผู้ที่เล็กที่สุดก็จะกลายเป็นผู้ที่ใหญ่ที่สุด ผู้ที่มีเกียรติคือผู้ที่ให้เกียรติผู้อื่น แสดงว่าที่เราเห็นอหังกากันอยู่หน้าข่าวหน้าหนังสือพิมพ์คำพูดคำจา ไอ้พวกนี้ <laughs> เป็นผู้น้อยครับท่านผู้ชมไม่ใช่ผู้ใหญ่ เพราะว่านี่ใหญ่เหลือเกินคำพูดคำจานี่โอ้โหคิดว่าประเทศนี้ของข้าคนเดียว เดี๋ยวเหอะ เดี๋ยวเจอของจริงนะครับ จริงคือลวง ลวงคือจริง ถ้าคุณคิดว่าข้าศึกมีทางเลือกเพียงสองทางจงแน่ใจได้ว่าเขาจะเลือกทางที่สาม ถ้าสติไม่มาปัญญาก็ไม่มี มังกรถ้าไร้หัว หางก็ตีกันเอง ถ้าคานบนเอ็นคนล่างก็เบี้ยวคานล่างก็เบี้ยวถ้าเสาเอกเฉียงเสาโทก็เฉ คนมองไม่เห็นการไกล ภัยก็จะมาถึงตัว คนไม่รู้จักตัดไฟภัยก็จะน่ากลัว ยามเรืองรุ่งพุ่งเปรี้ยงดุจเสียงฟ้า แม้เทวายังสยบหลบทางให้ จะหยิบดาวเดือนชมก็สมใจคงร้องให้วันหนึ่งแน่คราวแพ้มี คราวแพ้มีนะครับ ไม่คดใช้ทำขอเหล็กงอ ขออภัยนะครับไม้คดใช้ทำขอเหล็กงอใช้ทำเคียว แต่คนคดเคี้ยวใช้ทำอะไรไม่ได้เลย นะครับเล่นหมากรุกอย่าเอาแต่บุกอย่างเดียว เดินหมากรุกยังต้องคิด เดินหมากชีวิตจะไม่คิดได้อย่างไร เมื่อเสียหลักแหมจะเสียบเรื่อยเลย เมื่อเสียหลักก็ต้องหลบอย่างฉลาด เมื่อพลั้งพลาดต้องรู้ลึก ใส่ปลีกหาง ต้องรู้ลึกใส่ปลีกหาง ค่อยๆคิดค่อยๆทำ ค่อยคลำทางจึงจะย่างสู่จุด หมายเมื่อปลายมือปลาใหญ่มักตายน้ำตื้น เกียรติยศย่อมเกิดจากการกระทำที่สุจริต ถ้าสติไม่มาปัญญาก็ไม่มี เมื่อใครสักคนหนึ่งทำผิดท่านอย่าเพิ่งตำหนิหรือต่อว่าเขาเพราะถ้าท่านเป็นเขาและตกอยู่ในสภาพแวดล้อม เช่นเดียวกับเขาท่านอาจจะตัดสินใจทำเช่นเดียวกันกับเขาก็ได้ ผมก็นำเรื่องราวที่พอเป็นข้อคิดมานะครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ก็ อยากจะให้ฟังเพลงต่อ สบายสบายวันตรุษจีนซินเจียยูอีซินนี้ฮวดไช้นะครับ แล้วก็ เมื่อฟังเพลงสักเพลงหนึ่ง แล้วเดี๋ยวดูว่า โอ้โหทหารจีนเนี่ยสวยไหม นะฮะทหารจีนเนี่ยเขาเดินสวนสนามมันยังไงสวยไหม นะฮะ แล้วก็ฟังเพลงต่อ แล้วก็มาดูว่ากองทัพของจีนเป็นยังไงแสนยานุภาพของจีนเป็นยังไง วันนี้เต็มที่เลยครับ <laughs> เพราะเป็นวันตรุษจีน และเป็นลูกเขยคนจีนด้วยครับท่านผู้ชมเอาเชิญเลยครับ
风大鼓灯夜呀，一江水弯弯。春风断情丝长，又见雨夜黄。夜夜长哭梦断呀，窗外雨茫茫。苦眠见惆怅，昨夜望春风。春风不知花落时，独有雨夜花。有情有义雨夜花，伴我走天涯。风大孤灯夜呀，一江水弯弯。春风短，情思长，昨夜望春风。春风不知花落时，独有雨夜花。有情有义雨夜花，伴我走天涯。风大孤灯夜呀，一江水弯弯。春风短，情思长，又见雨夜花。风大孤灯夜呀，一江水弯弯。春风短，情思长，又见雨夜花。